เด็กหญิงชญานิษฐ์ หาญพิชิตกิจ หรือน้องดิว เป็นบุตรของนายสุรชาติ หาญพิชิตกิจ และนางนวลจันทร์ โสภาอุทก ปัจจุบันน้องดิวศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านลำนาลวย สภาพครอบครัวและความเป็นอยู่ของครอบครัวของน้องดิว ค่อนข้างที่จะยากจน โดยพ่อและแม่ของน้องดิวแยกทางกันตั้งแต่น้องดิวยังเล็ก และน้องดิวอาศัยอยู่กับคุณยายเพียงสองคน โดยมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเพียงเดือนละ สองพัน บาท จากรายได้เฉลี่ยเพียงเดือนละ สองพัน บาทเท่านั้น ทำให้น้องดิวและคุณยายต้องขยันทำมาหากินเพิ่มขึ้น เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องและประทังชีวิตให้เพียงพอในแต่ละวัน ซึ่งบ้านที่อาศัยอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่บ้านของน้องดิวและคุณยาย เป็นเพียงบ้านของญาติสนิทที่ให้อาศัยเพียงชั่วคราวเท่านั้น โดยที่น้องดิวและคุณยายก็ไม่รู้เลยว่าเมื่อไรที่เจ้าของบ้านจะเชิญให้น้องดิวและคุณยายออกจากบ้านไป นอกจากความกตัญญูกตเวทีต่อคุณยายของน้องดิวแล้ว น้องดิวยังมีนิสัยขยันหมั่นเพียร ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และมีทักษะในการจัดการชีวิต โดยทำงานเลี้ยงชีพได้ด้วยความสุจริต สามารถทำงานเป็นกลุ่มและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ รู้เท่าทัน แก้ไขปัญหาชีวิต และใช้ปัญญาหรือสติปัญญาในการทำงาน นอกจากนี้ยังมีศรัทธาในหลักธรรม และรู้บาปบุญคุณโทษ ประโยชน์มิใช่ประโยชน์ มีความซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา รู้จักประหยัด อดออม และใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า มีวินัยในการใช้จ่าย รู้จักวางแผนวิเคราะห์ รายรับ รายจ่ายของตนเอง นอกจากนี้น้องดิวยังมีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันต่อผู้อื่น จากคุณลักษณะดังกล่าว ทำให้น้องดิวเป็นที่รักของคนทั่วไป โดยเฉพาะเพื่อนๆและคณะครูที่โรงเรียน
อ่าก็วันนี้อยากจะทราบความรู้สึกของยายนะคะ <laughs> เอาความเป็นอยู่ที่บ้านของยายตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ลำบากค่ะ ลำบากเลย
อืม
เดี๋ยวก็ยายก็ไม่สบายด้วย แต่ไปทำงาน
อืมยายเก่งมาก
ลูกก็เป็นโรคเบาหวานความดัน โรค
อืม
แต่นั่งก็ปวดอยู่นั่นแหละ แต่ทำไม่ทำก็ไม่ได้กิน
จ้ะ
หยุดไม่ได้เลยค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
ไม่อยากพูดแต่พูดแล้วมันร้องไห้
อืมชีวิตต้องสู้กันเนาะยายเนาะ
คนที่จะอาศัยได้มันก็จากเราไป งั้นยายก็ไม่ลำบากขนาดนี้หรอก
อืม
ลูกชายคนเล็ก
อืม ค่ะยังไงก็ยังมีหลานเนาะ
ที่เสียไป
<laughs> แล้วกับหลานคนนี้รู้สึกยังไง
กับหลานก็ว่า
ดูแลกันได้ไหม
จะฝากผีฝากไก่กับเขานี่แหละค่ะอาจารย์
ค่ะ
ไม่มีใครเลี้ยงมันคนเดียวนี่แหละ
อืม
ถ้ามันไปก็เฮ้ย ไปกรุงเทพเที่ยวก่อนไปทำงานนะ โอ้ยยายคิดถึงมาก
อืมอย่างว่าเนาะอยู่คนเดียว
ไม่มีใครเลยอยู่คนเดียวอะเวลา
อันนี้ก็คืออยู่กันสองคนใช่ไหมคะ
ค่ะ เวลาไม่สบายมาจะเรียกใครไปซื้อยาให้ก็ไม่มีใครเลย ต้องเรียกคนข้างบ้านไปซื้อให้นู่น
อืม
เรียกหลานยายนู่นอยู่หลังบ้าน
จ้ะ
ปวดมากเลย ปวดขาปวดเอว เขาบอกหมอเขาบอกว่ากระดูกเสื่อม แต่ก็ต้องทำ
อืม ค่ะ
ไปทุกวัน วันหนึ่งก็ไม่ได้ถึงร้อยหรอก
จ้ะ
จานแปดสิบ
อืม
เศษได้มันถูก
ค่ะ
ตัดเศษได้ กว่าจะได้ทีละร้อยเนี่ย อู้ย ปวด ปวดมากเลยเนี่ยปวดเอว
อืม
ปวดขาเนี่ย
อืมค่ะ
ลำบากจริงๆ อาจารย์รับรองเลย
อืม
ยิ่งแก่ยิ่งลำบาก โอ้ย สุดๆเลย
ค่ะ แต่ชายานิดอยู่ที่โรงเรียนเขาก็เป็นเด็กดีแล้วอยู่ที่บ้านนี่เป็นยังไงช่วยเหลือยายได้บ้างไหม
เขาก็ดีช่วย ช่วยยายทำงานอยู่บ้านค่ะ
ค่ะอืม
หุงข้าวทำกับข้าวล้างจาน แล้วก็ช่วยยายทำเนี่ยทำงานอยู่บ้านเอามาจากโรงงานนั่นแหละค่ะ
ตัดได้ตัดอะไรเงี้ยเหรอคะอืม
ค่ะ ซักผ้าซักเพื่ออะไรทุกอย่างแหละเขาทำ
แล้ว แล้วนี่คือรายได้ของยายนี่คือเป็นรายวันเลยใช่ไหมคะหรือว่ารายเดือน
เป็นลายเหมาค่ะ ลายเหมา
อืม
แต่ยายมันทำช้า
อืม
แว่นก็ไม่ได้ใส่
แล้วต้องต้องทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
สองโมงเลิกหกโมงก็ได้ ทุ่มนึงก็ได้แล้วแต่
อืมจากเช้าถึงเย็นเลยนะอืม
จ้ะ ไม่ได้มากหรอกวันหนึ่งอย่างมากก็ร้อยหนึ่ง
ค่ะ
บางวันโดยมากมันไม่ถึงร้อยหรอกบางวันไม่ละแปดสิบแปดสิบบาทนี่แหละ
อืม แล้วหวังอะไรกับหลานสาวคนนี้บ้างอะคะ
ก็ก็หวังอยู่ค่ะก็หวังให้จะให้เขาดูแลยายนี่แหละเพราะว่ายายแก่แล้ว ไม่มีใครจะมาดูมาแลแล้วแม่มันก็อย่างนั้นแหละอยู่กรุงเทพอะ
อืม
ไม่เคยฝากอะไรมาเลยต่างเติงก็ไม่ฝากมาให้ลูก โทรไปเขาก็ไม่รับสายด้วยแม่มันเนี่ยเนี่ย
อืม อยากให้เขาเรียนต่อไหมคะ
มันอยากมันอยากเรียนค่ะอาจารย์มันอยากเรียน
อืม เนาะอยากให้เรียนสูงๆอยู่แล้ว
แต่ว่ายายว่ายายไม่มีตังค์ส่งให้เรียนเด้อยายทำไม่ไหวแล้วแก่แล้วยายสู้ไม่ไหวแล้ว
อืม
มันก็ มันอยากเรียนอันนู้นอันนี้มันก็พูดไปเนาะ
ค่ะ
ก็บอกว่ายายทำไม่ไหวแล้วทำงานนี่ก็พอแรงแล้วกับยายว่า
อืม
หนูอยากเรียนอันนู้นนี่อย่างนั้นก็ไปอยู่กรุงเทพเด้อกับพี่สาวยายก็ข่มใจพูดไปอย่างนั้นแหละมาคิดถึงเขาจะตายเขาไปตะกี้
อืม
ขาดเขาไม่ได้หรอกก็คิดถึงเขาแต่ไม่เคยพูดนะว่าคิดถึงเขาเนี่ยมันจะได้ใจ
ค่ะ
อยู่อยู่คนเดียวนี่แหละอ้ำอยู่คนเดียวนี่แหละคิดถึงเขาเข้าไปคิดถึง
ค่ะ อืม เลี้ยงมาเนาะยังไงก็รักยังไงก็คิดถึงกัน
เลี้ยงมาแต่แม่มัน คลอดใหม่ๆเลยเอามาทิ้งไว้แม่มันก็ไปเลย
ค่ะ แล้วชายานิดรู้สึกยังไงลูกรู้สึกยังไงกับยายรู้สึกยังไงกับชีวิต ของเราในช่วงนี้ แล้วต่อไปในอนาคตหนูหวังอะไรไว้
หวังว่าหนูอยากเรียนสูงสูงมีงานดีทำค่ะ
อ๋อ
หนูได้มีงานทำมีเงินมาเลี้ยงยายอย่างนี้ค่ะ รักยายมาก
อืม
แล้วก็อยากให้ยายอยู่อย่างนี้นานๆไม่อยากให้ยายไปไหนเลย
อืม กราบยายหน่อย อืมแสดงความรักกับยายหน่อย
ตั้งใจเรียนนะลูก เรียนให้เก่งๆจะได้มีการมีงานทำตั้งใจเรียนอย่าเป็นเด็กเกเร อยู่เกินพอแล้วลูก
ถามว่าอ่าน้องดิวหรือชยานิดเนี่ยค่ะเป็นเด็กยังไงบ้างอะ
อ๋อเดี๋ยวมันก็เป็นเด็กดีพูดจาก็ดี พูดมี กาลเทศะรู้จักอยู่คนเนี้ยดีอยู่ก็ไม่มีอะไรกับเขาก็แบบ
ค่ะ
มันก็เป็นคนที่น่าสงสารอยู่อะนะ
ค่ะ
มีพ่อแม่ก็เหมือนไม่มีเนาะ
อืมคือตอนนี้เขาอยู่กับใครบ้าง
อยู่กับยาย
สองคนเหรอคะ
อยู่กับยายค่ะ แล้วก็เวลาปิดเทอมเขาก็ไปกับพี่สาวพี่สาวมารับมั่งอะไรอย่างนี้
อืม คือไปนี่คือไปทำงานเหรอคะหรือยังไง
ไปนู่นได้ทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่รู้ว่าไป
อืมอืม
ไปแต่ พอเปิดเทอมเขาก็มา
อืมค่ะ
แล้วก็
แล้วช่วยเหลืองานที่บ้านอยู่ไหมคะ
เมื่อก่อนนี่ก็เห็นช่วยยายเขาตัดที่ได้ตัดอะไรนี่ยายก็ทำงานที่โรงงาน
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ดีอยู่น่าสงสารดี
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิริลักษณ์ เซนปัก เป็นเพื่อนของชยานิต ปกติแล้วชยานิต เป็นเด็กดี มีความขยันหมั่นเพียร ตั้งใจเรียน มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนชอบช่วยเหลือเพื่อน ช่วยเหลือโรงเรียน ช่วยเหลือส่วนรวม ชยานิตเป็นเด็กดีมาตลอด ช่วยยายทำงานบ้าน อยู่บ้านอยู่กับยาย และชยานิต ชยานิตเป็นคนดี ช่วยยายทำงาน ถึงแม้ชยานิตจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ แต่ชยานิตก็สบาย ก็ดีใจที่ได้อยู่กับยาย และชยานิตถึงจะมีต้นทุนที่น้อยกว่าเขา แต่แต่ชยานิตก็ขยันหมั่นเพียร และหวังว่าสักวันชยานิตจะได้ดีแบบคนอื่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนฤมลแจ้งมรคา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านลำนารวย ผู้รับผิดชอบ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นะคะสำหรับเด็กหญิงชยานิษฐานพิชิตกิจ นักเรียนชั้นม สาม ซึ่งดิฉันเคยเป็นครูประจำชั้นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เด็กหญิงชยานิษฐ์เป็นนักเรียนที่มีความประพฤติเรียบร้อย มีความตั้งใจในการเรียนรู้ แต่มีสภาพครอบครัวที่น่าสงสารก็คือ พ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกัน ส่วนตัวนักเรียนเองก็ต้องอยู่กับยาย แล้วยายก็ไม่ได้มีรายได้ประจำอะไรนะคะ ซึ่ง เด็กเนี่ยได้มีการหารายได้พิเศษบ้าง แต่มันก็ไม่เพียงพอสำหรับการที่นักเรียนจะต้อง เรียนศึกษาต่อไป ฉะนั้นเนี่ย ก็หากนักเรียนได้รับทุนนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งหรือตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้นักเรียน สร้างกำลังใจให้นักเรียน แล้วก็นักเรียนสามารถที่จะก้าวเดินเกี่ยวกับทางด้านการศึกษา สามารถประกอบอาชีพที่มั่นคงได้ในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุวรรณธรรมคาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำนารวย ตั้งแต่ดิฉันได้มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านลำนารวยเป็นเวลาหนึ่งปีหกเดือน ดิฉันได้รู้จักน้องชยานิต ซึ่งขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้สังเกตพฤติกรรมของน้องชยานิต ซึ่งน้องเป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีความตั้งใจศึกษาหาความรู้ ช่วยแบ่งเบาภาระคุณยาย โดยหารายได้พิเศษ ดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คณะกรรมการจะช่วยสงเคราะห์ นักเรียนที่เรียนดี แต่มีฐานะยากจน ให้มีอนาคตที่สดใส ก้าวเดินต่อไป เพื่อเป็นคนดี อยู่ในสังคมได้ด้วยความภาคภูมิใจ ขอบคุณค่ะ